สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องงานอาจจะอยู่ในช่วงของการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ แต่สิ่งที่ดีก็คือ ตัวคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณมีทีมงาน มีเพื่อน มีหัวหน้า ที่พร้อมจะแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะ อุปสรรคเรื่องงานตอนนี้ เหมือนเราอยู่ท่ามกลางมรสุมมีฝนตก แต่ถ้าเราอดทน ยืนหยัดอยู่ได้ อีกไม่นานเมฆฝนพายุก็จะหายไป เราก็จะกลับมาสู่สภาวะปกติ ปัญหาที่มีก็จะผ่านลุล่วงไปได้ค่ะ การเงิน ดวงการเงินตกตำแหน่งที่ไม่ค่อยดี มีความฝืดเคือง มีความยากลำบากในการจัดการ เงินก้อนอะไรที่เราหวังไว้ มันไม่ได้ เช่นวันนี้ไปทวงหนี้ใครก็ไม่ได้ ไปกู้เงินก็มีโอกาสยากที่จะผ่าน เตรียมตัวรับความผิดหวังด้านการเงินไว้ด้วยนะคะ และถ้าคุณต้องการจะลงทุนอะไรในตอนนี้ ขอให้ระงับไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีในการลงทุนค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีไม่มีอุปสรรคอะไร ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆมาพอสมควร เหมือนได้เรียนรู้กันจนมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาจีบ เป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดจากทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน ถ้าอยากจะส่งเสริมในเรื่องของดวงของความรัก ขอให้เน้นในเรื่องของการทำบุญ สวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ แล้วบุญกุศลจะหนุนนำให้เราได้เจอคนดีๆ มีชีวิตคู่ที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระวังในเรื่องของการทำงานดึก การพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนไม่เป็นเวลา แล้วก็ระวังในเรื่องของอาการของภูมิแพ้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ความเครียดมาก เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ดูแลความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะดูแล้วว่ามันจะมีในส่วนของบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าตามมาได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีนัก ส่วนใครที่อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บอกเลยว่าต้องพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยจะเสียมากกว่าได้นะคะ